ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์หน้าພຸ້ນແຫຼະ.
โอ้ โดย
แล้วบัดนี้
ได้งานเพิ่มแล้วเนาะ บ่ได้ ใครดอกได้อยู่นำกันดนอยู่ ได้อยู่ยาวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้า พี่ เหลือบ่นี่ หรือได้อันนี้
เหลือ
เหลือเอาคืน เอาไว้นี่เลยเป็นหยัง มีหลายอยู่เลยเอ้ย มีหลายแนวเฮ็ดอยู่ได้
ลูกพี่ให้
ลูกพี่ให้ แต่นี่ยังโดนนะบ่จักติ แต่นี่ยังโดนนะนะ
นี่บ่แห้งละ
โดนอยู่บ่
บ่แหละ
เลย ไปแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ ลินสิเมือนอนนำอินได้บ่
ตุ้ยบ่
ลินขอเมือนอนนำตุ้ยแน่
ตุ้ยโดนแล้ว
ตุ้ยนอนผู้เดียว ลินกับบัก ป้า พี่น้องเอ้ย เปิดภาพออกมาบัดนี้ก็มันยังเด้ ฮุบไปทางใดเด้ บาดนี้เนาะ บ่แม่นแล้วแล้วบ่ พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาก็อยู่หน้าฮ้านน้องซื้อลิน มื้อนี้ก็ได้มาส่งเสบียงหลานสาวอีกแล้ว ป้าลุงเอ้ยเนาะ <laughs> โดยสบายดีและสวัสดีเด้อ พี่น้องเอ้ย กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่ทางอ้ายช่างเฮาสิไปทางใดเด้ บาดนี้แล้วแล้วบ่ แล้วแล้วบาดนี้
ยังแต่แนวอื่น
ยังแต่แนวอื่น มุงแล้วแล้วเนาะ
แล้วแล้ว ยังแต่อ้อมข้าง
โอ้ โดย โดย
ได้งานเพิ่มเลยครับ
<laughs> ได้งานเพิ่มแล้วล่ะว่าทางอ้ายช่าง <laughs> ได้งานเพิ่มแล้ว บ่แล้วแล้วบาดนี้เนาะ ตะกี้ว่าสิแล้วง่าย อยากอยู่นำกันยาวๆนะอันนี้
ดึงไปประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์หน้าພຸ້นแหละ
โอ้ โดย
แล้วบัดนี้
ได้งานเพิ่มแล้วเนาะ บ่ได้ ใครดอกได้อยู่นำกันดนอยู่ ได้อยู่ยาวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้า พี่ เหลือบ่นี่ หรือได้อันนี้
เหลือ
เหลือเอาคืน เอาไว้นี่เลยเป็นหยัง มีหลายอยู่เลยเอ้ย มีหลายแนวเฮ็ดอยู่ได้
ลูกพี่ให้
ลูกพี่ให้ แต่นี่ยังโดนนะบ่จักติ แต่นี่ยังโดนนะนะ
นี่บ่แห้งละ
โดนอยู่บ่
บ่แหละ
บ่เว้าเลย เว้าบ่ออกเลยทางอ้ายช่างกับพี่น้องเอ้ย โดนลูกพี่แล้วใส่
ลูกพี่มาแล้วแต่ไทย
มาได้ลูกพี่น่ะ
ยังวันที่ 21 22 พุ้น
โอ้ ผู้ดีอัน มาตรวจสอบ
ติ บ่
ว่าเบิ่งงานนำกันบ่ เฮาก็ให้กลับเด้ สวนคืนเลยเฮาก็ <laughs> ให้กลับ ผู้นี้เงินเดือนบ่ยังเลยแล้วล่ะวะ
บ่ต้องมาเฮ็ดเลย
แต่นี่ก็ยังย่านเพิ่นให้อยู่เนาะ
พี่โทรให้ โอ้ย
ตายตาย
เรามารับกินข้าวแซ่บเฉย
เฮ็ด ขอมื้อหนึ่งก็บ่ได้ ฝนก็ได้
เอ้ยเนาะ
สองมื้อก็แล้วแหละนะ
บ่ ถ้าว่าตื่นมานี่ ถ้ามื้อนั้นบ่ตกเนาะ ตื่นมานี่ตอนแรกอีกมื้อหนึ่งก็แม่นแล้วนะเนาะ
แม่น
ก็แม่นรอดนะพี่น้องเอ้ย
มื้อเดียว สองมื้อหนึ่งนะ
โดย
ก็บ่ได้
โอ้ยเนาะ ขี้ถี่แฮงอีหลี นั่นแหละ ไผสิห้ามฟ้าห้ามฝน เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่ ฟ้าฝนอากาศเพิ่นข่าวอยู่ด้วย เพิ่นข่าวว่าพายุเข้าวันที่ 17 เพิ่นบ่เฮ็ดวันที่ 17 บ่ <laughs> สั่นแหละ เอ้ยเนาะ ทางอ้ายช่างเฮาก็ได้
เบิ่งมื้อต่อมื้อ
โดย เบิ่งมื้อต่อมื้อพอ มื้อต่อไปบ่เบิ่ง <laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อย ได้งานเพิ่มได้มา
ได้งานเพิ่ม ได้งานเพิ่มก็ได้เงินเพิ่มอยู่แล้วว่า
จักเด้
เอ้ย จักเด้ <laughs> คือสิบ่ได้ดอกเนาะ
ได้อยู่ดอก
เนาะ ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก ได้งานเพิ่มก็ได้เงินเพิ่มหั้นแหละ
ตายแล้ว
ขนเมือเลยลาวกับบาดนี้ มื้ออื่นมาอีกบ่ มื้ออื่นนี่
มางานเก็บแล้วก็สิมาทาสีเลย
อ๋อ โดย
ให้เพิ่นเลือกแคตตาล็อกสี
โดย ตั้ง
ยังบ่หลายอย่างนะ งานก็ได้
ยังบ่หลายอย่าง
ยังแต่แอ้มแล้วก็ใส่ขอบมุมมันแล้วก็
เพดาน
เพดานลงตามหลัง
ตามหลังเพดานเนาะ
เก็บข้างบนแล้วสิมาลงเพดาน
อ๋อ โดย
บ่ได้ง่าย
บ่ได้ง่ายแล้วก็บ่ได้ยาก
สองเทื่อนี่แหละ ที่ฝาเพดานหลังนี้
ผิดพลาดบ่ อ๋อ ใส่เพดานนะ แต่ก่อนพุ้นก็แม่นแล้วเนาะ
แม่น
แต่ก่อนก็แม่นพี่น้องเอ้ย รอบสอง
แต่ที่อยากเฮ็ดสองเทื่อนะ
เฮ็ดงามเก่าได้ไหมเจ้า
เฮ็ดงามเก่าแล้วบ่บัดนี้วะ <laughs> จักว่าเฮ็ดงามหรือบ่งามแล้ว บัดนี้ว่าเฮ็ดไปแล้วก็เรายังมาเฮ็ดอีกบ่จัก รอบสามบ่
รอบสามสินะ
รอบสามบ่ไหวเนาะ มาแล้วช่างนี่ เสียช่างเลยนะเจ้า รอบสามไม่ช่างเลย
รุ่นลูกรุ่นหลานเพิ่นละบาด
โดย มีแต่รอบสามนั่นแม่นหลังใหม่เนาะ เอาสิซะ
หลังใหม่แล้ว
เอาหลังใหม่ซะรอบสามนี่ โธ่
ขึ้นเบิดแล้วบ่ คนเมือหลาย
เบิ่ง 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 ไปเบิ่งก่อน แล้วแล้ว เราขนเมือแหละอันนี้เนาะ ใช่ค่ะ อ๋อ ยังอันนี้เนาะ
ยังแต่แผ่นมัน
ยังแผ่นทั้งข้างพี่น้องเอ้ย ดีเนาะ โห พี่น้องเอ้ย มุงแล้วแล้วบาดนี้เนาะ โอ้ย ถ้ามุงแล้วซำนี้มื้อนั้นก็บ่นั่นดอกแล้วก็เนาะ บ่เป็นหยัง <laughs> ยังเหลือข้างหนึ่งบัดนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นทรงโมเดิร์นเนาะ โอ้ คักคักคักพี่น้องเอ้ย ยังข้างนี้ยังมาเก็บงานแล้วก็ทาสีแล้วว่าทางอ้ายช่างว่าเนาะ กับเพดาน เครื่องมาอะไรแล้วก็ได้ เหล็กเราก็เหลือหลายเนาะ
หลายอยู่
เหลือหลายนี่เหล็กกะพู ได้เขาเป็นอีกหลังหนึ่งก็ได้เด้ คือขนมาหลายแท้ คันได้กระเทินขนน่ะก็ไว้นี่เลย จะไปยังอันนี้ ไว้ให้เฮ็ดเฮือนไปตุ้ยต่อ เมื่อยได้คนไปคนมานี่
ไปเฮ็ดเงินยูทูบเบอร์หลังนั้นบัดนี้
เพื่อนไผวันนี้
หลังงานมันนุเขียน
โอ้ ยูทูบเบอร์คือกัน
แม่น
โอ้ เฮ็ดใหม่บ่ตารางนะ
ไม่ คือกันเนี่ย ยีนเวทคือกัน
บอกแล้วว่าเราเป็นคือกันไง
บ่
อย่าไปเฮ็ดให้เราเป็นคือกันอีกได้
กระเจ้าวันกระเจ้าอยู่ไทยกระเจ้าย้ายออกเลย
โอ้ โดย
เป็นคือกันนี่
อย่าไปเฮ็ดให้เราเป็นคือกันอีกได้ จองเร่งเลยนะ แม่นหัวหน้าไล่ออกเลย บ่มีอันแก้โตแล้วบัดนี้นะเจ้า
โตหนีความไทยเลยได้บัด
ตัวนี้ก่อนได้เราเลย
เราฮู้โตบ่ บ่ได้แล้วเนาะ โอ้ มีประสบการณ์นะ อย่าเฮ็ดเป็นคือเก่าได้ช่างเอ้ย มีบทเรียนน่ะเด้ บ่ไหว บ่ไหวเลย บ่ไหวทั้งอันช่าง บ่ไหวทั้งเจ้าของ
สิได้เงินกันหมดแล้วนะ
เออ ใกล้มาหมดแล้วล่ะว่ะ ใกล้สิได้ฉลองกันได้แล้วว่ะ
คือว่าสิฆ่าหมู
อันเมื่อน่ะนะ
พูดแล้วว่าสิฆ่าหมูฉลองอยู่
อันนั้นน่ะเพิ่นจังเร่งมืออะติ คิดว่าตื่นมานี่แม่นสิฉลองแล้วเนาะ
เออ ให้ฝนบ่ตกกลางคืนก็คือว่าตกนะ
ตื่นมามื้อเช้าแล้วแม่นแล้วเนาะ มื้อนั้นน่ะ แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
มีงานเก็บมื้อที่สาม
หาแล้วอย่าคาดหวังหลายเพิ่นว่าอยู่
ทางบ้านทางหยังนะ
เลย โอ้ยเนาะ ลาวกับพ่อลาวพี่น้องเอ้ย ลาวกับผิดหวังพ่อลาว ว่าสิฉลองหมูตัวหนึ่ง
มันแล้วแล้ว ฉลองนำกันเด้อ บ่ต้อง
บัดนี้มาฉลองนำกันได้บัดนี้น่ะ ฉลองทั้งเพิ่น ฉลองทั้งเฮาแล้วบัดนี้
บ่ต้องไปนั่งฉลองเองไงติ
แม่น
ได้เพิ่มไปอีก ค่าเพดานก็ได้รับ 3 ปี มีแค่หนึ่งประมาณนิดหนึ่ง
เอ้ยเนาะ
ตอนนั้นจะ
เตรียมงานฉลองกันอย่างดีได้อเรากับป้าเอ้ย
เตรียมงานฉลองอย่างดี
เลย
จูนเนาะ
ปีทางนี้ก็ได้
สร้าง
เฮ็ดหยังเด้ซะอันนี้
อันนี้ก็ฉลองไปแล้ว อันนี้ก็
ของข่อยบ่นี่
จักเจ้าแล้วมาซื้อช่วยข่อยได้ไหม
<laughs> เอ้า บ่แม่นพูดเฮาบ่
สบายดีเด้อ
เลย จังพ่อยังยิ้มเป้อยิ้มเป้ออยู่นะ
เป้อแล้วมื้อนี้นะ
เนาะ จังพ่อจะยิ้มเป้อยิ้มเป้อ หมู่ว่าดินน้ำก็ยิ้มเบิดมื้อ จ้างต่างมื้อ สองมื้อคืนหลังเลย
เออ มื้อนี้ว่าอยากมีแนวมันดีแนวให้ว่าเนาะ แชร์แล้วให้ตลอด
ให้เรายิ้มแน่ติ เราพูดมาหลาย
เราพูดมาหลายมื้อเลย
เออ ออเดอร์ไผสานี่
ออเดอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ใจดี แม่ใจบุญฝั่งไทยเพิ่นช่วยซื้อออเดอร์
ข่อยเอาเมือเองก็ได้อยู่ดอกอันนี้นะ
มันบ่แม่นของเจ้าดอก
บ่แม่นบ่ <laughs> โอ้ย กำลังว่ายิ้มหวานนี่ได้กินนี่ก็ได้ ทางนี้ก็ได้
แหละ จักมื้อใดจัดไว้ก่อน อยู่เซโปนพุ้นแหละ
โอ้ พี่น้องเซโปนพุ้น
แม่นพี่น้องสาวบางกอกบางกล้วย
พุ้นแหละ
ว่า
เจ้าของอาบุญ เจ้าของลุงหน่อยติ
จากวังคูนน่ะเป็นวังควาย
เป็นวังควายแล้ว วังคูนวังควายแล้วบาดนี้เนาะ มีหลายแท้นี่
ครับ หลายครับ
โอ้ย เผื่อสิไปให้แต่ละบ้านติ
เนาะ หลายอยู่เด้
ใส่
ไว้เพิ่นพี่น้อง
ตาดำได้ซั่น
ตาดำนอนหากระตื้นพุ่น
ตาดำเอ้ย ลินลิน
ได้ยังมาให้
บ่แน่ เอายังมาให้นี่ลูก มื้อนี้ได้แต่กับเด้อมื้อนี้เด้อ
ยังบ่เข้ามามื้อนี้พ่อ
ເຫັນໂທ ອາບຸນໂທມາພວກຫັ້ນວ່າກຳລັງຢູ່ເຊເວັ່ນ ເອົາຫຍັງບໍ່ເພິ່ນນະ.
ແມ່ນລະຊິເຂົ້າມາໄດ້ຊັ້ນເນາະ.
ເອີ ຊິເຂົ້າມາແລ້ວ.
ສັ່ງຂອງເພິ່ນໄດ້ ເພິ່ນຢູ່ຮ້ານຂາຍຂອງຈັກ.
ໂອ້ ສັ່ງຂອງເຂົ້າຮ້ານ.
ສັ່ງຂອງເຂົ້າຮ້ານແລ້ວ.
ເອີ້ນຫຍັງນະ?
ຫາທຶນຫາຮອນຂາຍໃຊ້ເຮືອນໃຊ້ຊານນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເລັ່ງໃນຊ່ວງນີ້ເນາະ.
ຊ່ອຍເດີ.
ເລີຍ ມາອຸດໜູນຊ່ອຍປ້ານີ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ພໍໄດ້ລາວຍິ້ມເປີ້ຍຍິ້ມເປີ້ຍຕ້ອນຮັບແດ່ມາກໍໄດ້.
ມາແຕ່ເກົ່ານີ້ມາໃຫ້ຫົວອີກ.
ມາແຕ່ເກົ່ານີ້ໃຫ້ຫົວອີກ. ມາມື້ນີ້ຄືວ່າຍິ້ມເປີ້ຍຍິ້ມເປີ້ຍຕ້ອນຮັບແດ່ມື້ນີ້.
ໄປແດ່ຕິ.
ຄັນແມ່ນປ້າລຸງບໍ່ຊ່ອຍກໍມີແຕ່ອາອິນນະຊິຊ່ອຍເອງແບບນີ້.
ຊ່ອຍແລ້ວເດີ.
ໂຢ ນອດິນ
ປາແດກໄປນົວລົງໄປບໍ່ຈ່າຍ.
ເຮັດຫຍັງລູກນະ? ຮະ? ໂອ້ຍ ບໍ່ມານຳອາເລີຍ. ຈ້າ ໃຫ້ແມ່ແບບອາລົມດີ ລູກແບບອາລົມເສົ້າ.
ລູກຫາກະຕື່ນວ່າບໍ່ຈັກແລ້ວເລື່ອງອອເດີວະ.
ຄ່ະເນາະ ອັນນີ້
ລູກກິນໄດ້ຍັງນະ?
ເບິ່ງແດ່ ອາໄດ້ຍັງລູກຫຼານນີ້. ແຕງແຕງ ແມ່ຕຸ້ຍເອົາອະໄລເນຍ ຝາກອະໄລມາໃຫ້ເອີຍ.
ກິນຫວນໆຢູ່. ອ່ະ ສະບາຍດີ
ແຕງແດງ ສະບາຍດີປ້າລຸງໃຫ້ລູກຫຼານ.
ໂອ້ຍ
ເປັນຫຍັງອັນນີ້?
ໄຫ້ໄດ້ເຈັບແຂ້ວ.
ບໍ່ຫຼານ
ເພັນແຂ້ວເດ້ ເພັນແຂ້ວບວມ.
ຫຼານເອີຍ ເອົາເມືອກໍສາວຫຼານກິນບໍ່ໄດ້ດອກອັນນີ້. ບໍ່ລູກ
ໄດ້ບໍ່?
ກິນໄດ້ບໍ່?
ຫັນມາກ່ອນ ຫັນມາກ່ອນ.
ໄປຂີ່ລົດຊິງບໍ່ລູກ?
ໄປບໍ່?
ເຮົາຢ້ານຕາບອດໃດ ແຕ່ເກົ່າເຮົາເບິ່ງແບບນີ້ນະ.
ປາກເຈີຂຶ້ນມາເຫັນບໍ່?
ເຮົາເບິ່ງແບບນີ້ ເຮົາຢ້ານຕາບອດແຕ່ເກົ່ານະ ເນາະລູກເນາະ. ໂອ້ ຫຼານເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ? ອັນນັ້ນເປັນໂພງກີ້ນະປະ?
ເອີ ເປັນນີ້ເລີຍ ເປັນ ຈັກເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແນະນຳເດີ ແບບເງືອກ ເງືອກມັນເອີ້ນວ່າໃດ ເງືອກບວມ.
ເງືອກບວມເນາະ.
ແບບວ່າ
ເຈົ້າວ່າແພ້ຢາສີຟັນ.
ຈັ່ງວ່າເດີ ຄືວ່າອັນແປງຕະຫຼອດ.
ເອົາ ແປງຕະຫຼອດກໍໄດ້ສະສົມເດ້. ລອງເບິ່ງ.
ປ່ຽນບໍ່?
ຢ້ານວ່າປ່ຽນ ລອງເບິ່ງ.
ປ່ຽນບໍ່?
ແບບວ່າຢ້ານວ່າແພ້
ເພາະວ່າແບບມັນເປັນອັນຫຍັງ ອັນເປັນພອງ ຄືພອງນ້ຳຫັ້ນນະ ແລ້ວມັນແຕກ ແລ້ວມັນກໍ
ແລ້ວພອງໆຂຶ້ນຊິບໍ່?
ເຕີ ມັນກໍເປັນອີກ.
ພອງຄືໄຟເຮົາລວກເຮົານີ້ເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ ເປັນອັນນັ້ນນະ ເປັນພອງນ້ຳ.
ປ້າລຸງເອີຍ ຫຼານສາວ
ໃຊ້ແຕກແລ້ວບໍ່?
ແຕກແລ້ວບໍ່ລູກ? ເບິ່ງຫາລູກລະ
ເຊົາແລ້ວ.
ເບິ່ງອາເບິ່ງນີ້ ຫຼານຄືສວຍແທ້ລູກມື້ນີ້.
ສວຍແລ້ວເນາະ. ເອົາ
ຄືສວຍແທ້ວະ. ອ່ະ ສະບາຍດີປ້າລຸງນັ້ນລະ ເດີ. ເອີຍ ໄດ້ຫຍັງແດ່ອາ ໄດ້ຫຍັງມາຝາກນີ້?
ຫອມກຸ້ມ
ຫອມກຸ້ມຈ້ະ.
ມຸງໝ່ຳມາອີກແລ້ວ.
ມື້ນີ້ ມື້ວານນີ້ສົ່ງເຂົ້າ ມື້ນີ້ສົ່ງກັບນຳຫຼັງ.
ເອີ ເນາະ ມາເປັນລະລອກລະລອກເນາະ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າບາງທີກໍມາບໍ່ພ້ອມກັບ
ແມ່ນ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີຫຸງເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ໄດ້ກິນກັບອັນນີ້.
ແມ່ນ ຫຸງແລ້ວບໍ່?
ຫອມແຕ່ຍັງ
ເພາະວ່າຂອງຂ້ອຍນະ ແມ່ຕຸ້ຍລາວບໍ່ໄດ້ໜຶ້ງມື້ນີ້ ລາວຫຸງເອົາຄືກັນ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ເອົາມາໃຫ້.
ຂ້ອຍຍັງທັນໄດ້ຫຸງ ຂ້ອຍຢ້ານວ່າເຈົ້າຊິເອົາບໍ່?
ບໍ່ ຂ້ອຍແມ່ຕຸ້ຍຫຸງແລ້ວ.
ເຂົ້າສານຫັ້ນແຫຼະເມືອ.
ມີລະເດ້ ຕັກລະເດ້ ວ່ານີ້ເນາະດິນ.
ຕັກແຕ່ເຂົ້າສານແຫຼະເມືອ. ບໍ່ກິນເຂົ້າເດີໂຕນີ້.
ບໍ່ກິນບໍ່ລູກຫຼານນະ? ລູກເຈົ້າບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າບໍ່?
ເພິ່ນບໍ່ຢາກໃຫຍ່ເດ້.
ເຈົ້າຊິໄປນອນນຳອາບໍ່ລູກມື້ນີ້? ຮະ ເຈົ້ານອນຢູ່ໃສລູກຫຼານ?
ເອົາໃສບອກອີກນະ.
ນີ້ເດ້ ນອນຢູ່ໃສລູກ? ເຈົ້ານອນຢູ່ໃສລູກ?
ນອນຢູ່ໃສ? ຮະ? ໃນນີ້ເດ້.
ນອນເຮືອນ ນອນເຮືອນດິນບໍ່? ດິນນອນຢູ່ບ່ອນໃດກໍ ທີ່ນອນດິນຢູ່ໃສລູກ?
ໃສທີ່ນອນນະ?
ທີ່ນອນຢູ່ໃສນະ?
ໃສທີ່ນອນນະ? ໄປລອຍແພບໍ່? ໄປລອຍ ໄປລອຍແພນາຕຸ້ຍບໍ່?
เอาไปโตนน้องเนาะ
มันบ่มี
บ่มีเด้อบ่ บ่อนอนน่
ะ ฉันมืดคืออยู่ โอ้ย
สะ
บ่ได้ให้พ่อซื้อหวีมาให้ หวีก็เหี่ยไปนำเฮือน
<laughs> เก็บขวดเรียบร้อยเลย
ทั้งแม่ทั้งลูก บ่ได้หวีหัวเลย 3 มื้อแล้วลิน
ตาย
โทรบอกพ่อลินมาแล้วก็
กระบะหลานเด้ โทรบอกพ่อดูค่ะ
ฮ้อนเด้
เอาหยังก็บอกพ่อจันในเอาหวี
อยากกินอันนี้บ่ ไป ไป ไป
แม่นความหลานนะ ไป เอาข้าวมากินไป ลองเบิ่งดู ฮะ เอาข้าวมากินบ่ลูกนะ โอ้ย หลานก็หิวข้าว ไปเอาติบข้าวมาเองเลย มีอยู่บ่ข้าวนะ อาก็บ่ได้เอาขึ้นมาให้ซ้ำ ไปกินข้าวลินเบิดนี่
อยู่
บ่ลูก ไปกินข้าวลินเบิดนี่นะ
เจ้าบ่
แม่นของเบิดสอง
เพราะอันนี้เอามาก่อน เพราะว่ามันมีข้าวไว้เกลือหั่นหน่อย
ลินเปิดเบิ่งก่อน โอเค เบิ่งมีบ่ตัวนั้นลูก
ตัวนี้เอาไว้ข้าวเย็น
ข้าวเย็นว่านี่น่ะ ตัวนี้เด้ ตัวนี้กินได้อยู่ ข้าวซ้ำนี่เนาะปะ เอาบุญขึ้นมาให้เว้นนี่ โอ้ อันนี้เอาเมือเกืออาบอันนี้เนาะ เอาเมือเกืออาบเนาะ ลิน แม่ตุ้ยว่าให้ลินลงไปหาแม่ตุ้ยแล้วว่ะ บ่ ให้ตุ้ยขึ้นมา อาว่าลินไปหาตุ้ยกับตุ้ยขึ้นมานี่ ไผสิไปง่ายกว่ากันลูก ฮะ บ่ลูกละ ฮะ
แข่งกันมาแข่ง
แข่งกันบ่ ตุ้ยเราสิแล่นนำได้บ่ หลานแล่นได้บ่
แล่นได้
หลานสิพาตุ้ยแล่นบ่ หลานสิล้น
ตุ้ยไหม
ลินจับมือตุ้ยบ่ แล่นนำกัน เย้ ไป
จะจกนาทีไป
เลย ซิมมันก่อนเสือ คันมันแซ่บจั่งขอบใจ คันบ่แซ่บแล้วก็บ่ขอบใจหลานเลย <laughs> อาก็จักสิหาหยังมาสู่หลานกินแหละป้าลุงเอ้ยเนาะ
แม่นั่นอินกว่าแกงเอาดินแม่ตุ้ยนี่แกง
บ่ อินมื้อนี้น่ะ
แม่นบ่
อินแกงมื้อนี้
ซิมก่อน
ได้ก็อินไปหาอีก แม่ตุ้ยต้มให้ซื่อ
ไปหาอีกบ่
ไปหาเองกับเอื้อยนิวเพิ่น
ลองมากันจ้ะพี่น้องเอ้ย
ไปกับเอื้อยนิวมาจิ้มดูลูก
ข่อยก็จักความได้
ฮะ
เอาถุงนี่ลงให้เราแพ็คหนึ่ง ให้เราไปแบ่ง
อันนั้นแล้ว อันนั้นแล้ว อันนั้นแล้ว
เพราะว่าข่อยเบิ่งแล้วนั่น เราคือสิบ่มีถุงหั้นนะ
แม่น
ระหว่างนี้นะ
ขุ่นๆ รั่วในได้ลินเด้
คือว่าแม่ตุ้ยสิขึ้นมาหาลินอยู่ลินบ่
ตุ้ยนั้นอยากขึ้นมาหาหลานอยู่
เมื่อวานนี่มันแดด แต่ว่าสิเอาเราขึ้นมาแล้วว่าฝนตก
แม่น เราก็อยากมาหาหลานเราอยู่ เราขึ้นยาก เพราะว่าทางมันยากเลยป้า
บอกตุ้ยแน่
ค่าเพิ่นรถไถเที่ยวนี่แฮงยาก
เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็มันรถไถคาอยู่เนาะ
แม่น แล้วก็มันโกนยัง
หน่อไม้อาอิน จักแซ่บบ่แซ่บก็ยังขี้ได้ขึ้นหน้าตาดิจักนี่เนาะดิน
เป็นอะไรลูก บ่เผ็ด
ลองชิมกัน
บ่ได้เผ็ด อ้าว บ่ได้แกงมื้อนี้ แกงหน่อไม้มื้อนี้บ่ได้ใส่พริกแหละ
บ่ ลืมบ่
ลืม หาก็คิดออกเดี๋ยวนี้ เท่าหลานว่าเผ็ด
คนขี้ร้ายแล้วยังมาเฮ็ดขี้ร้ายเนาะลิน
แม่ตุ้ยก็บ่ได้ท่วงกันเลยเนาะ กินนี่ก็แซ่บๆ สิได้ป้า
เอาแล้วบ่กินเผ็ด
แม่น
มาแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่บ่ เป็นไรถามผม เอาจริงๆ ไป
เอาจริงๆ ก็แซ่บอยู่
<laughs> ขนาดบ่ อ๋อ ลืมคักลืมแน่แหละ
ย่านเพิ่นบ่ส่งเด้
อ้าว มื้อหน้าบ่ได้ส่งกันอีกแล้ว
เดี๋ยวถ้าพ่อจันมาหุงข้าวถ่าแล้ว
อุ่น มันมีอุ่น วันนี้มันเย็นเด้ กินได้กะเอาน้องวินเนอร์นอน เพื่อเพิ่นสิหลับ
แซ่บเนาะลินเนาะ
แซ่บบ่ลูก แซ่บ พอดีแล้ว หลานกะเผ็ด
ฮะ
พอดีแล้วหลานก็กินได้เนาะลูกเนาะ
กลืนเลยเหรอ
กลืนเลย
อ๋อ กลืนเลยปุ๊
แซ่บบ่ลูก
เออ ถูกต้องได้ เพิ่นบ่ได้ใส่พริกเลยเนาะ เยี่ยมเลย
แซ่บบ่ลูกล่ะ แซ่บบ่
จันซื้อหวีใหม่ก่อน ฮะ เกี่ยงเด้อ
เว้าให้อาชื่นใจนะจักบาท
แซ่บอินค่ะ ขอบใจเด้อ
ส่งยัง ยังบ่รู้เรื่อง
ฮะ
ของแม่
เอาของแม่อีก เอาเข้านะมา มาให้สองผัวเมียไป มา เอาใส่ข้าวเอา
บ่ลิน มีแต่พี่น้องมาถามตัวว่าเฮือนตัวเพบ่
พี่น้อง
บ่ลิน
ใส่ครบ ใส่ครบ พี่น้องเอ้ย
เอ้ยเนาะ
เฮือนเป็นหยังครับ
ลงไป เจ้าไปลงบ่ใส่บาตรมื้อเช้านี่ อายินลงไปนั่งข้างใดข้างนี้ก็ถาม ข้างนี้ก็ถาม <laughs> เป็นได้วะ
ไปลงนะ
เฮือนลุงจันทร์ว่ะ
บ่ได้ฟังเทศน์ยัง
แบบนั้นแหละว่ะ แบบนั้นแหละว่ะ แบบคือเห็นนั่นแหละว่ะ โอ้ย เพิ่นว่าไปเฮ็ดหยังเด้ยามนี้เพิ่นว่า เราก็บ่ได้บ่คิดเลยว่ะ
ครับ บ่มีไผจักนะในบ้าน แม่น กันนั่นน่ะ กำมาลงให้เพิ่นเบิ่งไง บ่เอาบ่เขา
บ่เอา อิ่มแล้วบ่ลูกนะ แซ่บอยู่
วินนอนบ่ ถามวิน ถามอีกอยู่ วินนอนบ่
วินนอน วินน่ะดื้อซ้ำดินเลย
แซ่บ แซ่บแล้ว
แซ่บบ่ แซ่บซบจัก
แซ่บบ่คือแซ่บ แซ่บเนาะ แซ่บ
ชื่นใจจังเลย
แซ่บก็ให้ได้บ่
<laughs> ก็ถืกใจ อันถืกสเปคหลานเราได้มื้อนี้ก็บ่ได้ใส่หมากพริกวะ บ่แม่นหยังได้ป้าลุงเอ้ย ลืม
เพราะว่าจุ้ยก็บ่กินเผ็ด
แม่ตุ้ยเราก็บ่ได้รู้สึกหยังเลยได้ป้า
คนเราบ่กินเผ็ดเนาะ
คันนั้นที่ว่ามันเป็นหยังคือขะแม่งขะแม่งอยู่ว่ะ
คือแซ่บเนาะ
หากะสิมาขึ้นออกหมู่เซอร์เว้านี่แหละเนาะเซอร์
โดยป้าสิลอง
สี่ห้าแล้วว่า
เอาไปเลย
เอาเลย
เอาสั่นบ่
เอ้ย ไอ้ช่างเติมพลังเลย
ยาวสองคน
ไป บาดนี้พี่น้อง ทางไอ้ช่างก็เมือเลยบาดนี้ มื้ออื่นมาใหม่ มื้ออื่นมาบ่มื้ออื่นนี่
โดยมา
เออ บ่มาบ่ได้แล้วเนาะ <laughs> รีบเฮ็ดเลย รีบเฮ็ดก่อนหัวหน้าสิมาตรวจ นั่นแหละ มาเฮ็ดให้หัวหน้าก่อนเด้อ แล้วบ่มาเบิ่งงานเบิ่งหยังสิ
จังว่าให้เฮาติ
ปล่อยลำพังสิเหรอ ใส่ก่อนเด้ ใส่ก่อนเนาะ
เอ้ย น้องดินหัวหน้าให้ หัวหน้า
เอ้ย เราอุตส่าห์สิว่าสิฉลองหมู่ข้างในเราก็ได้
บ่แม่นมาให้หัวหน้าเราบ่นเราอะพี่น้อง
ບໍ່ວ່າໃຜແຫຼະເນາະ ບໍ່ວ່າເຮົາ ບໍ່ວ່າເພິ່ນແຫຼະ. ຄືແບບວ່າ ຄືເຮົານີ້ກໍຄືບໍ່ເບິ່ງແທ້ຊີ້ນະເນາະ. ລາວກໍເສຍຫາຍຄືກັນຫັ້ນນະ ລາວກໍບົ່ນຄືກັນແຫຼະ ລາວກໍ
ວ່າລາວກໍຜິດຄືກັນ ຫົວໜ້າລາວເວົ້ານະ ວ່າບໍ່ມາຄຸມແລ້ວວ່າ ປ່ອຍໄປເສີຍວ່າ ປ່ອຍໄປຢູ່ ແລ້ວໄປພາໄທ
ຄືຊິໄດ້ເນາະ ລາວກໍປ່ອຍໃຫ້ລູກນ້ອງເຮັດຕາມ
ຕ້ອງເຊັດເສື້ອ
ບໍ່ໄດ້ມາຄຸມງານ ຮັບງານໃຫ້ລູກນ້ອງເຮັດ. ແມ່ນ ລາວກໍໄດ້ ລາວກໍຮູ້ສຶກຜິດຢູ່ດອກ ລາວກໍ
ເພາະວ່າເພິ່ນມາກໍແຕ່ເຮັດ ຊ່າງມາເຮັດນີ້ເກືອບເດືອນແລ້ວເນາະ ເປັນເດືອນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ເພາະວ່າ
ຊ່າງຫົວໜ້າເພິ່ນມາເບິ່ງນຳເທື່ອໜຶ່ງ ສອງເທື່ອນີ້ ສອງ
ຕອນນັ້ນເນາະ ຕອນຈະເວົ້າຕອນນັ້ນເນາະ.
ເພາະວ່າຕອນເພິ່ນມາເບິ່ງກໍຄືມາເບິ່ງແຕ່ຊ່ວງແລກໆເດ້ ຫຼັງໆມາເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ.
ແຊບບໍ່ລູກ? ແຊບບໍ່? ຊື່ນໃຈຈັກບາດ? ແຊບ. ຄືວ່າສັ່ນ
ແຊບນະ ແຊບ ສັ່ນຄັບ
ແຊບ ແຊບ. ພໍ່ຈັນໄປປ້າບໍ່ມື້ນີ້?
ພໍ່ຈັນນະ ສັ່ງແລ້ວແມ່ ເຈົ້າຢາກກິນຈຸ່ມກໍສັ່ງແລ້ວໄໝ?
ຮະ?
ພວມເພິ່ນ
ມາສັ່ງແລ້ວ. ຜູ້ ແມ່ຍັງລິນນະ ສັ່ງແລ້ວເປັນຫຍັງບັດນີ້?
ເຮົາລືມຍັງດີນະ.
ຕາຍ ຫົວໜ້າລາວບອກເອົາໄມ້ລົງນີ້ແຫຼະ ເອົາເຫຼັກລົງນີ້ແຫຼະ. ກັບມາຫຍັງອີກເດ້ບັດນີ້ດິນ? ຖາມມາດູລູກ ຖາມດູ.
ດຽວໃຫ້ໝໍອ້າຍສົ່ງໄປເດີ ເພາະວ່າເພິ່ນເລືອກລະ.
ໂອ້
ດຽວສົ່ງໃຫ້
ຖາມສີບໍ່?
ສີ
ໂດຍ ລາວກັບມາຖາມເບິ່ງສີ.
ເພາະວ່າເພິ່ນໃຫ້
ລົດເສຍບອກແລ້ວໄດ໋ລູກ. ໂດຍ
ດຽວຂ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າ
ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ແມ່ນຫຍັງລະລູກ?
ເອົາໃຫ້ອາອິນເບິ່ງແດ່ລູກ. ສີ
ສີຫຍັງອັນນີ້?
ຖາມອິນດູ ຖາມອິນດູວ່າສີໃດງາມ ອິນຈ້ະ.
ລິນເລືອກສີຫຍັງລູກຫຼ້າ? ປ້າ ສີຫຼາຍແທ້ອັນນີ້.
ເພິ່ນມີຜູ້ສາວຂ້າງບ້ານ ເພິ່ນບໍ່ຢາກແລ້ວງ່າຍດອກ ເພາະເພິ່ນຈັ່ງເຮັດເຮືອນແມງເຊີເພ.
ຜູ້ ປ້າລຸງເອີຍ ອ້າຍຊ່າງກໍໄດ້ ຈຶ່ງພໍແລ້ວຊະເນາະ. ຢາກເຮັດໂດນ ຢາກຢູ່ດົນ ຢາກຢູ່ດົນ.
ເພິ່ນຢາກຢູ່ດົນ.
ພຸ້ນ ເຄຍກັນຢູ່ ເຫັນບໍ່ລິນ? ເອີຍ ອ້າຍຊ່າງຈຶ່ງພໍແລ້ວ ຈັ່ງຢາກຢູ່ດົນເນາະລິນເນາະ. ໃສ່ລູກຫຼານເລືອກສີຫຍັງນີ້?
ເຮັດເຮືອນເພດິ.
ເອີ
ດາວ
ຫຼານ
ດຶງຜູ້ບ່າວໄວ້
ຫຼານ ຫຼານເອີຍ ຢ່າຈົກລູກຫຼານ ຫຼານເລືອກສີຫຍັງລູກ? ໃສ່ ໄດ້ແລ້ວບໍ່? ເຈົ້າເລືອກໄດ້ເດ້.
ຂ້ອຍເບິ່ງກັບພໍ່ຈັນແລ້ວນະ ບໍ່ຈັກຊິເລືອກສີໃດແລ້ວ ພໍ່ຈັນວ່າຊິໄປຫາແບບ
ສີນີ້ຄືທາຫຍັງອັນນີ້?
ສີທາເຮືອນນີ້ແຫຼະ ທານັ້ນແຫຼະ ທາໄມ້ສະຫຼາຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົ້າ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ໄມ້ນີ້ເລີຍບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວອະ.
ບໍ່ ຂ້ອຍວ່າຄືຊົງຊິໃສ່ໄມ້ນີ້ເລີຍແທ້ນີ້ ຄືງາມຢູ່.
ສີນີ້ນະ ຊ່າງວ່າເປັນສີເຄືອບໄປຊື່ ເວລາຖືກແດດຖືກ
ອັນສີແດງນີ້ແມ່ນບໍ່? ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ເຮົາຕ້ອງເລືອກເປັນຄືສີນີ້ນີ້ຊີ້ເນາະ.
ສີບ້ານນະ ແຕ່ວ່າມີ ຈະເລືອກຕ່າງຫາກ.
ໂອ້ ດຽວໄປຫາເລືອກເອົາແບບ ຊິບໍ່? ເພາະວ່າໃນນີ້ເຮົາຊິໄດ້ຕົງຢູ່ບໍ່ນີ້ເນາະ?
ມັນສ່ວນຫຼາຍ ສ່ວນມາກເພິ່ນວ່າບໍ່ຢາກໄດ້ຕົງ
ເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍຊິແບບວ່າເລືອກເຂັ້ມໄດ້ອອກມາແບບວ່າ
ອາດຊິແລ້ວ
ເຂັ້ມແຮງຊີ້ນະເນາະ.
ອາດຊິແລ້ວແຕ່ຊ່າງພ້ອມໄດ໋. ຕູ້ເມືອບໍ່?
ຕູ້ໄປໃສໄດ້ ຄືມີແມ່ຕູ້ນຳ.
ເມືອເຮືອນລາວຫັ້ນແຫຼະ.
ມີງານບໍ່?
อันแล้วแต่สร้างแบบว่าเขาสิสร้างสีว่าผสมสีเฮานะ อันในห้าง
โดย
แต่ว่าตามที่ชั้นล่างที่พวกเพิ่นนี่แหละ กะตรงอยู่เด้ อาจจะได้ตรงรอบนี้ ย่านว่าแต่ละรอบมันบ่คือกัน
แม่นว่าคือในเฮือนข่อยน่ะ ข่อยบัดเอาแบบไปให้เพิ่นโลดน่ะเนาะ คือที่ว่าย้อมสีเฮือนแม่น้องนิวน่ะพี่น้องเอ้ย บัดนี้สีไม้กับสีนี่มันก็สิต่างกันได้บัดนี้เนาะ เฮาทาไม้กับทาปูนนี่นะบะ
มันก็สิออกคนละเฉดเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเป็นหยัง
มานอนลูก
มานอนแล้ว
ก็เลยเลือกบ่ได้ ให้บ่จันหาแบบให้เพิ่นเบิ่งเลยนะ แบบรูปมันเลย
แบบสีเลยสิเนาะ
แบบรูปเฮือนหลังนี้เลยสินะ
โดย
นี่ก็ไว้ให้เพิ่น
โอ้ โดย โดย
เอามาส่งห่อส้มนี่
สั่งห่อส้มบ่
แม่นว่า
บริการถึงที่ อาหารก็ได้
ของแนวเราถ้าได้ห่อแล้วเพิ่นค่อยไป
อ๋อ เว้นนี่ผู้ใดน่ะ มาซื้อนั่นแล้วมาให้นะ
หาบ่คุณ
โอ้ ได้ยังลูกเนี่ย ได้ยังนี่
ฮะ
แกะเบิ่งดู
แกะเบิ่งดู แกะเบิ่งดูฮะ เบิ่ง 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 เบิ่ง
โตนี่นะ
แกะเบิ่งดูฮะ แกะเบิ่ง
กินได้
ลิ้นแกะเป็นบ่ ป้าคุณ ป้าลูก
แกะเบิ่งบ่
โอเค แกะเบิ่ง แกะเบิ่ง
ของมันแซ่บ
แกะเบิ่งดูล่ะ มันแม่นหยังอันนี้ ห่อหยังเด้อันนี้เนาะ ตู้นี่เอาหยังห่อหยังก็มาให้นี่
ซ่า มันแต่มันบ่หวานในเรื่องแบบนี้
ว้าว ยังลูกนี่
บ่แม่นดอกของเน่าเลย
ส้มหมูบ่อันนี้
ส้มหมูภาคแก้ไม่รู้นะ
ยังบ่ทันเป็นไปจัก
เอ้า ไปถิ่มใบมะยมแล้วเดี๋ยว ไปถิ่มซอสเด็ดมันเด้
เนาะ
มันก็บ่แซ่บลูก
เห็นแต่แม่ตุ้ยดอก ห่อส้มมันอยากใส่แต่
ใบมะยม
ใบมะยม ไปยังตุ้ยจักเหรอ
ถือว่าหลายอยู่ได้นี่เนาะ
10 พันเนาะ
10 พันกับ 20 บาทพี่น้องเอ้ย
แม่นหลายอยู่พี่น้องเนาะ
เดี๋ยว
ซิมเบิ่ง บ่แซ่บ บ่แซ่บต้องปิ้งก่อนได้
หากะใส่ละ
แม่นอยู่ แล้วเว้าอยู่ว่าทันได้เป็นแล้วว่ะ
กินเบิ่งบ่
กินบ่ได้นะ มันดิบลูก ต้องไปเฮ็ด
ไปเฮ็ดก่อนนะลูก ไปปิ้งก่อนด้วย
ใช้หนังยางมันนะ
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้
ตุ้ยสองอัน
ตาดำกินข้าวก่อน บาดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ โอ้ย มาส่งกับข้าว
เด้อ
บ่ได้ส่งข้าว มื้อนี้ส่งกลับ
โอ้ย ยังอยู่นะ
เมื่อวานนี้ส่งข้าว บ่ได้ส่งกลับ มื้อนี้ส่งกลับ บ่ได้ส่งข้าว
แต่ละมื้อเนาะ
แม่น จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย
คันพ่อจันบ่ได้ออกนอกกะบ่มีแนวกิน แต่เก่าเพิ่นออกข้างนอกไปซื้อแนวอยู่แนวกินมา
แม่น
นี่ก็
แหละ ถ้ารอเบิ่งอันนี้ก็ได้มื้ออื่น นี่ก็กินตามธรรมชาติเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ มันหลีกบ่ได้ มีทั้งป้าลุงว่าบ่ให้กินช่วงนี้ บ่ให้กินหน่อไม้ กินเห็ดเพิ่นน่ะ เฮาก็จักสิกินหยังหั้นนะ
จักสิกินหยังเนาะ
แม่นอยู่ว่า โดย กินซี้นกินนั่นก็กินหมูกินหยังก็กินคู่มื้ออะไรก็บ่ไหวเนาะ มันนี่เฮานี่แหละ
มันมีบ่
โดย กินไปธรรมชาตินำพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเด้อ ป้าลุงเอ้ยเนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้า โดย
ขอบคุณหลายๆ เป็นกำลังใจให้กัน
โดย
มาส่งข้าวส่งน้ำพี่น้องก็ได้
สิแหละเนาะ ถ้าพี่น้องบ่เบิ่งจักสิเบิ่งกันยามใดซะ
มาเจอกับบ่มีแนวกิน มื้อนี้มากินนำเจ้าเพิ่นน่ะ มากินนำเจ้าแล้วจะมาเบิดข้าวไปติบน่ะ
โอ้ยเนาะ ข่อยก็บ่ได้เอามาให้ลาวแต่โดน คือว่าแล้วน้องวินเพิ่นบ่อยู่แล้วนะ มีตุ้ยอยู่นี่น่ะ
แล้วมากินหมูสั่งมาเชิญ
โดย ไปเด้อ ไปเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สบายดีเด้ สบายดีอาเด้ โดย ไปแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ ลินสิเมือนอนนำอินได้บ่
เมือนอนนำตุ้ยบ่
ลินขอเมือนอนนำตุ้ยแน่
นอนนำตุ้ยโลดแล้ว
ตุ้ยนอนผู้เดียว ลินกะบาปตุ้ยเด้
บอกให้อินนะ ถ้าบุญกี่มาเลย บ่ต้องเมือตอนนี้เสือ เพราะว่าบุญ
เอ้ย เนาะลุงเนาะ โดย ไปแล้วสาป้าลุงเอ้ย ไป ไป เมือ เมือ